รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการตัวหลักขี้คุย
กีคุย
พบกับจำตัวหลักครับ
ผมนิวตัวหลักครับ อ่ะล่าสุดฟอร์มของทีมลิเวอร์พูล นะครับชนะแล้วคุณจำคิดว่าไงครับ
ลิเวอร์พูล ใช่ ก็มันเป็นช่วงเวลาของพี่ๆเขาแล้วแหละสงสัยเพราะว่าเขากลับกันมาแล้วอ่ะ
กลับมาแล้ว อืม
กลับกันมาแล้วโลกโซเชียลมันก็ลุกเป็นไฟอ่ะ
อืมซาร่ากักโปยิงแล้ว
จะโปยิงแล้ว
อืม
กระโปยิงแล้วทำท่าอย่างนี้ ท่าเดียวกับฟันไดแต่จริงๆแล้วเขาล้อแบบลุงพลลุงพล
อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อ
ลุงพลเต่างอยอ่ะ
คนอ๋อ
เออ
เออ
แหละ
อ่ะแถมยังได้ตัวเจ็บตัวเก่ากลับมาอีก
ก็น่ากลัวนะ
อ่า
แต่ก็เท่านั้นน่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฟราน
เออ ฟันได
ฟันได
ใครอีก
เฟอร์มิโน
โจต้า
เดียโกโจต้า
เออ โจต้าเขากลับมาโอ้โห
อืม
ทีนี้แหละแฟนหงแดงเขา
เปิด
พังงาด
เอาพังงาด
มันเป็นช่วงของเขาเรียกว่าพังงาดอ่ะ
พังงาดแล้วตัวกลับมาพูดถึงคาดการณ์นัดต่อไปของลิเวอร์พูลหน่อยนะครับเดี๋ยววันที่
น่ะ
19 นะครับจะเจอกับนิวคาสเซิล
ครับ นิวคาสเซิลก็ เกมใหญ่นะถือว่าเป็นเกมใหญ่เพราะนิวคาสเซิลมัน
ใช่
เป็นทีมใหญ่แล้วอะตอนเนี้ยแต่ว่าช่วงนี้หนักเสมออะ
ใช่ แล้วก็บ้านนิวคาสเซิลด้วยไปเยือน
แต่หนักเสมอไปหน่อย
นะครับแล้วก็เปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริด
เรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าเป็นงานหนักเขานะ
คิดว่าไส้แตกไหม
ก็น่ามีโอกาสนะ
เรอัลมาดริดไส้แตก
ถึงแม้ว่าจะในบ้านลิเวอร์พูลดิพี่มัน
อืม
เล่นในบ้านแต่ว่าเรอัลมาดริดเพิ่งได้แชมป์สโมสรโลกมานะ
เออ
มันธรรมดาที่ไหนอะ
แต่ลิเวอร์พูลเขา
แต่เขาก็ไม่ธรรมดา
ตอนนี้เขาชนะแล้วนะ
เขาก็ชนะนัดเดียวแต่คุยชิบหายเลย
อ่า เออ
ไม่หยุดไม่หย่อน
โอเคอ่ะพั
ลุกเป็นไฟ
กเรื่องลิเวอร์พูลไว้เรามาดูฟอร์มของทีมอื่นบ้าง อาร์เซนอลเสมอ
เสมอ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นที่พูดถึงของโลกโซเชียล
อ่า
เพราะว่าลูกประตูตีเสมอของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย
อ่า
ล้ำหน้าแล้วกรรมการก็ บอกว่ายอมรับว่ามันล้ำหน้าจริงแต่ VAR มันไม่ขาน
ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่เป็นทีมล้มยักษ์เหมือนกันเป็นฟอร์ม
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
ทีมต่อไปก็ แมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ
ก็ชนะ
แอสตันวิลล่า
ชนะ
3-1
3-1ใช่
นะครับ
แมนซิตี้ก็เริ่มค่อยๆขยับกลับมาแล้วหลังจากที่อาร์เซนอลสะดุด 2นัด่
อืม ใช ใช่
แมนซิตี้ก็จี้เข้ามา
อ่ะอีกทีมหนึ่งแล้วกันเกิดอะไรขึ้นกับทีมมหาอภิมหา
มหาอำนาจนะ มหาเศรษฐี
มานิ
เออ
อ่า
ซื้อเยอะแต่ว่าฟอร์มไม่ใช่ไร
หอยทะเลเชลซี
เออ ยิง ยิงนำก่อนนะก็ยังโดนตีเสมอแต่โอ้โหแบบ
อืม
มี ผู้เล่นจอมคืนหลังอ่ะ
อืม
มาร์คคูรูเอย่า ที่แบบไปดูคลิปทีไรก็เดี๋ยวขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นหลังไม่หมดเลย
อืม อืม
มูดิกนี่ยืน ห้อยเลย
อืม
กูเรย่าก็แบบไม่ส่งสักทีมันจะส่งคืนหลังอย่างเดียวเลยสุดท้ายเกมแต่ได้ดีหน่อยว่าเจ้าเฟลิกยิงนะเจ้าเฟลิกยิงประตูแรก
อืม อ่า อย่างน้อยๆก็ยิงละเจ้าเฟลิก
โอ้ ใช่แต่เห็นว่าเอนโซเฟอร์นันเดสนี่ของดีนะ
อ้าวซื้อมาแพง
เคยมีข่าวกับแมนยูนะแต่ไม่ได้
48 ชั่วโมง
ของดีจริงๆ เออ
กลับมาที่ลิเวอร์พูลกันบ้าง
อืม
เรามาดูคอมเมนต์ในโลกโซเชียลกันหน่อย
อืม
นะครับ
คอมเมนต์เอิดเอิด
คอมเมนต์ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า บาเซติส คือ new อลอนโซเขาบอกว่าเด็กคนนี้คือร่างทรงอลอนโซ
โอ้
จำคิดว่าไงฮะ
ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะแต่ว่าก็เห็นว่าอวยกันว่าแบบของจริง
อืม อืม อืม
แต่ถ้าแบบเพิ่งชนะนัดแรกของปีเนี้ย
อืม
นี่2 เดือนแล้วเนี่ยทำไมเพิ่งชนะนัดแรกแล้วบอกว่ามีนิวอลองโซ่อะ
อืม อืม
มันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นมั้ง
อืม
มันก็ถ้าเป็นร่างทรงเจอราร์ดก็ว่าไปอย่าง
อ้าว คุณพลาดพิงไม่ได้นะ
อ๋อ
เออ
อ๋อเหมือนเป๊ปแบบเป๊ปพลาดพิงไปแล้วอ่ะ
เออ
แต่ต้องขอโทษไป
แต่ถ้าสมมติว่าเคสแมนซิตี้เนี่ยถูกลิฟแชมป์ขึ้นมาจริงๆถือว่าเจอราร์ดพ้นมลทินนะฤดูกาลนั้นน่ะ
แม้จะลื่น มันก็
ลื่นจนได้แชมป์นะ
เออมัน
เรียกว่าหล่อลื่น
อ๋อลื่น
คอมเมนต์ถัดไป ขอพูดเป็นคำพูดเลยแล้วกันนะครับ
อ่า
เราทำได้อยู่แล้วห่างอาร์เซนอลแค่19แต้ม
แค่19แต้ม
เดี๋ยวนัดต่อไปอาร์เซนอลไปเสมอแมนซิตี้
อือหือ
เหลืออีก17นัดเราชนะด้วยแชมป์เห็น
โอ้โหทีมอื่นไม่มีมือมีตีนเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะชนะทุกรวดเลยนั้นนะมันเป็นเกมหรือไงกดแล้ว save save อ่ะ เออมันเก่งมันจะเก่งเกินไปแล้ว
19แต้ม
โอ้โหอะไรขนาดนั้นเขาจะชนะ17นัดรวดเลยเหรอ
อืม
นี่ นี่ปีนี้เพิ่งชนะนัดแรกเดี๋ยวจะเอา17นัดรวดแล้วเหรอ
อืม
อะไรวะ
คอมเมนต์ถัดไป เขาบอกว่า ตอนนี้ก็ยิงได้แล้วน่าจะพูดถึงกักโป
น่าจะเก็กกาโปเออ
รอแค่ความมั่นใจและเข้าใจระบบทีมเชื่อว่าจะเก่งกว่าแรชฟอร์ดหลายเท่าเลยแหละ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ล้านเปอร์เซ็นต์แรชฟอร์ดเทียบไม่ติด
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยที่เขายิงได้แล้ว แต่ก็มันก็ยืนหน้าประตูอ่ะใครๆก็ยิงได้อ่ะ เด็กๆก็ยิงได้ เออ
อืม
หน้าประตูแค่แปะเข้าไปแค่นั้นแหละ
เขายิงไปกี่ประตูนะครับคนนี้กักโป
ลูกเดียวเท่านั้นอะก็เพิ่งตามแว็กฮอสได้อ่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์จาก
<laughs> ต่ออีก
แมนยูไปตอบว่าดีใจด้วยนะครับ
เออดีใจด้วย
เขาก็ reply ตอบว่า
ใช่ใช่
แน่นอนครับเจอกันรอบ2แมนยูไนเต็ดโดนถล่มแน่ฟอร์มลิเวอร์พูลปีนี้น่าจะยิงแมนยูไนเต็ดได้
อืม
2-3 ลูกไม่ยากแต่ถ้าฟอร์มร้อนแรงเหมือนปีที่แล้วแมนยูน่าจะโดน 5-6 ลูกแน่ๆ
นี่ขนาดชนะนัดเดียวของปีนะ
กลัวจังเลย
ชนะนัดเดียวของปี
กลัวจังเลย
จะยิงแมนยู5-6ลูกแล้วเหรอ
กรีดออกมาสิ
เออโดนไป2-1นะตอนแรกนัดแรกอ่ะเออสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลย
หลังหักอ่ะรู้จักเปล่าวันไดอ่ะ ถ้าวันเสาร์นี้แพ้นิวคาสเซิลขึ้นมานะเงียบอีก เงียบอีก
ไม่ได้เงียบกรีดอีก
บ่นอีก
กรีดอีก
เออว่าทีมไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้พอชนะแล้ว
จะไล่โค้ชอีก
คุยอีกเออ
จะไปไล่โค้ชอีก
เออ เอออยู่ที่9อยู่เลยนะวะ ฮะ
เขาบอกว่าเราจะกลับมา 100% สำหรับ top four
ชนะนัดเดียวกลับมา 100% เอาความมั่นใจที่ไหนวะเนี่ย
คุณอย่าลืมนะกว่าคุณจะผ่าน top four เนี่ยมันไม่ใช่แค่นิวคาสเซิลนะมันมีสเปอร์
คุณยังไม่ผ่านไบรตันเลยเอาความมั่นใจมาจากไหน
รอได้ฟานไดค์กลับมาลงตัวจริงเราจะกลับมาไร้เทียมทานอีกครั้ง
โอ้ ยหัวจะปวด
ฟานไดค์มีสี่ขาไงวะ
เออก็นั่นแหละกลับมาเนี่ยทีมอื่นเขาไม่มีตีนหรือไง
กักโปก็เพิ่งยิงได้ลูกเดียวนะ
เออ ซาร่าก็ยิงไม่ได้นะถ้าพิกฟอร์ดมันไม่เออ
19 แต้มเขาบอกจะตามทันแน่ตอนนี้เขาห่าง19 แต้มเขาบอกตามทันแน่
ถ้าทีมอื่นหยุดเล่นนะ แล้วเขาจะชนะรวดเลยจริงเหรอ
ก็เบรกอะ
เออ
เบรกทั้งลีกอะให้เขาเตะทีมเดียว
เตะทีมเดียว
เนี่ยตามทันก็เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวหลักขี้คุย
ต้องบอกว่าเรา หยอกๆนะ เราหยอก
คำพูดวาจาใดไม่สุภาพก็ต้อง
หยอกหยอก
ขอโทษ พี่ๆไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาขี้คุยกันต่อนะครับในคลิปถัดไป
ครับ
สำหรับวันนี้เราไงเราก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ตัวหลักนะครับ Facebook ตัวหลัก
Facebook
นะครับแล้วก็
ครับ
YouTube ตัวหลักนะครับแล้วก็ TikTok ตัวหลัก OFFICIAL นะครับไงฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
ตามนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ที่มือไม่มีตีนไงวะฮะ